เพราะพวกอย่างกูไงที่โง่ไปยืมเงินให้มึงอ่ะ กูแค่ได้เงินกูคืน มึงคืนเงินกูมา
เออกูคืนแน่ เดี๋ยวพี่จะซื้อกระเป๋าใหม่ให้นะ
ไอ้คิว ไอ้คิวกูเห็นมึงเป็นเพื่อนกูมาตลอด ทำไมมึงต้องโกหกกูด้วยวะ ไหนมึงบอกว่ามึงไปทำธุระที่ต่างจังหวัดไม่ใช่เหรอ
กูติดเงินแค่เนี้ยทำไมมึงต้องตามทวงกูขนาดนี้วะ กูมีธุระว่ะกูต้องไปแล้ว
ไอ้คิว
อะไรของมึงอีกวะ
มึงรู้ไหมตอนนี้แม่กูไม่สบาย นอนอยู่ที่โรงพยาบาลกูต้องการใช้เงินด่วนและเมียกูเนี่ยก็กำลังจะคลอด มึงคืนเงินกูเถอะนะกูขอร้อง
มันอะไรนักหนาวะ มึงกับกูอ่ะเป็นเพื่อนกันตั้งหลายปีเงินแค่แสนเดียวอ่ะมึงถึงขั้นต้องแต่งเรื่องว่าแม่มึงเข้าโรงพยาบาลเลยหรือวะ
มึงคิดว่ากูจะเอาเรื่องแบบนี้มาล้อเล่นกับมึงเหรอ ตอนมึงลำบากอ่ะมึงจำได้ไหมมึงบอกยังไงกับกู มึงบอกมึงจะคืนกูภายในหนึ่งเดือนจากหนึ่งเดือนเป็นสองเดือนจากสองเดือนเป็นสามปี
เออเดี๋ยวกูจะแถมดอกเบี้ยกับมึงเลยเงินแค่นี้เอง
กูไม่อยากจะได้ดอกเบี้ยของมึงแต่แค่กูอยากได้เงินที่กูยืมให้มึงคืน
มึงจะโวยวายทำไมวะตอนนี้ใจกูมันแคบจังวะ ถ้าเกิดกูมีเพื่อนแบบนี้กูว่ามึงกับกูเลิกคบกันดีกว่าวะกูจะบอกให้มึงนะดำ สำหรับกูอะ เงินแค่แสนเดียวอะเล็กน้อยว่ะ
งั้นมึงก็คืนเงินกูมา
กูคือมึงแน่มึงอยู่ไวๆได้ละ มึงไม่เห็นหรอว่ากูพาแฟนกูมามึงหัดให้เกียรติกูบ้างไอ้ดำ
โอเค ถ้าสิ่งที่กูทำในวันนี้เนี่ย มันผิดงั้นกูก็ขอโทษ มึงคืนเงินกูมา
ทำไมกูถึงตาบอดไปคบคนอย่างมึงเป็นเพื่อนวะ แค่กูยืมเงินแค่เนี้ยมึงตามทวงกูขนาดเนี้ย น่าละความจังวะ
เพราะพวกอย่างกูไงที่โง่ไปยืมเงินให้มึงอ่ะ กูแค่ได้เงินกูคืน มึงคืนเงินกูมา
เออกูคืนแน่
คืนในวันนี้
เออกูจะคืนภายในวันนี้เอง
กูไม่อยากได้ดอกเบี้ยของมึง
เดี๋ยวกูจะคืนให้มึงทุกบาททุกสตางค์เลยโอเคไหม
โอเค กูจะให้เวลามึง ก่อนถึงเที่ยงคืนในวันนี้ ถ้ากูยังไม่เห็นเงินเข้าในบัญชีกู คอยดูแล้วกัน ว่าพรุ่งนี้กูจะทำยังไงกับมึง อ๋อ ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง นับจากวันนี้ไป มึงกับกูไม่ใช่เพื่อนกันอีก